จะไปสอบถามไปหาสาเหตุไปหาคำตอบเรื่องของดราม่าการโอนสัญชาติมาให้นะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันนะครับ
ใช่ครับ
รื่นรมพฤกษาตราตรึงใจ งดงามจับใจเนื้อพันนา เก็บรักษาคุณค่าเพื่อทุกดวงใจไทย ธรรมชาติไทยอัศจรรย์รังสรรค์สืบสานเพื่อทุกดวงใจ บนพื้นแผ่นดินไทยในพื้นแผ่นดินไทย
ให้โลกรู้ว่าเมืองไทยมีดี สุราเป็นเหตุให้พิการได้
กลับมาอีกครั้งกับ a l o Light แบรนด์ดังจาก ยู เอส เอ จัดชุดเสื้อแขนยาว ห้า ตัว ห้า สี ประกอบไปด้วยสีดำ สีขาว สีแดงเลือดหมู สีกรมท่า และสีเทา จากราคาปกติ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรเข้ามาได้เลยที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือ add มาที่ Line แอด แอส ไอ Shopmania ราคานี้ไม่เป็นเจ้าของไม่ได้แล้วกับ a l o Light แฟชั่นเสื้อแขนยาว
ข้อดี Alo Light ใส่แล้วสบายครับสบายตัวกับบรรยากาศของเมืองไทยร้อนๆเนี่ยใส่สบายจริงๆครับ แล้วก็ซักง่ายรีดง่าย
ซักง่ายรีดง่ายค่ะ
แม่บ้านเขาชำนาญ
ค่ะ
ด้วยคุณสมบัติเนื้อผ้า cotton หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนื้อผ้านุ่ม ระบายอากาศได้ดี สีสันสวย mix กับการแต่งตัวได้หลากหลาย ให้คุณดูดี เท่ สวย อย่างมีสไตล์ แอลโลไลท์เสื้อยืดแขนยาว มีให้เลือกถึง สาม ไซส์ ไซส์ M รอบอก สามสิบสามถึงสามสิบหก นิ้ว ไซส์ L รอบอก สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ นิ้ว และไซส์ เอ็กซ์ แอล รอบอก สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบสี่ นิ้ว ทุกไซส์ราคาเดียวกัน จากราคาปกติตัวละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท พิเศษซื้อ สาม แถม สอง ประกอบไปด้วยสีดำ สีขาว สีเทา สีกรมท่า และสีแดงเลือดหมู ทั้งหมดนี้ ห้า ตัวจากราคาปกติ สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท วันนี้พิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันเก้าสิบ บาทเท่านั้น โทรมาจับจองเป็นเจ้าของได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ สาม ศูนย์ หรือ add มาที่ Line แอด แอส ไอ Shopmania ระยะเวลาโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ฟินดี้หอมเข้มข้นจากกาแฟอาราบิก้า อร่อยถูกใจคนชอบกาแฟ